สวัสดีค่ะพี่น้อง อีแม่ป้าว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กสู่กูกินแหน่ มื้อนี้กูเฮ็ดหลายอย่างแล้วกูเมื่อย <laughs> ข้อยก็เลยสิแกงผักขี้เหล็ก <laughs> กินแกงผักขี้เหล็กฝีมือข้อย แล้วไปเก็บมาแล้ว แล้วก็มาต้มนั่นแหละบ่จ้า แล้วต้มจืดๆ เด้อพี่น้อง ต้มผักขี้เหล็ก แล้วเฮ็ดหยังมาติ แล้วห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มให้เงินกล้วยมันเหลือ กล้วยมันเหลือ ย่างไปบอกข้อย ข้อยสิกำลังคั่นยานางจ้า แกงผักขี้เหล็กสู่กูกินแหน่ว่าซั่นว่า เอา ข้อยคือเป็นจั่งใส่น้ำหลายๆ แต่ยานางลาวก็ไปเก็บมาให้ข้อยเด้อพี่น้อง ยานางลาวเก็บอยู่เนี่ย แต่ก่อนเป็นป่ายานางเด้อจ้า สวนบ้านข้อย เป็นป่ายานาง ป่ากล้วย ป่ามันเขากำ ป่ามันเขากำหัวใหญ่ๆ นะ ข้อยก็เลยสิแกงสู่ลาวกินจ้า คั่นยานาง ยอง แกงผักขี้เหล็กต้องใส่ยานางเนาะจ้า หันบ่ใส่กะทิ แกงกะทิข้อยก็ทันได้เคยแกงอยู่พี่น้อง แกงกะทิ คั่นเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยองเอาจั่งซี้ล่ะจ้า ใส่มือนี่ล่ะ ข้อยบ่ตำ ข้อยบ่บดดอก ข้อยใส่เฮ็ดแบบบ้านๆ นี่ล่ะ เฮ็ดแบบบ้านๆ บ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่าข้อยสิใส่ปลาร้าพันปีแม่ป้าอยู่ <laughs> ข้อยนอนอยู่ แกงผักขี้เหล็กสู่กูกินแหน่ ซั่นกูเมื่อยอยู่จ้ะ เอ็นดูอีแม่ป้า ข้อยก็เลยสิแกงสู่ลาวกินจ้ะ อันลาวบอกข้อยจั่งซี้ข้อยก็เฮ็ดเด้อพี่น้อง ถ้าข้อยบ่ฮู้ว่าข้อยสิเฮ็ดหยังสู่ลาวกินดีจั่งซี้นะคะ ลางมื้อก็ได้ แต่ว่าถ้ากว่าสิได้กินคือว่าล่ะ นี่แหละจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดหยังก็ต้องถ่ายลงคลิปจั่งซี้ล่ะจ้า ครีเอเตอร์เนาะ ข้อยก็สิยองยองยานาง ยองให้น้ำมัน ข้อยคือใส่น้ำหลาย <laughs> ข้อยใส่ เนี่ย ข้อยไปซื้อบักแข้งมานะ ข้อยใส่บักแข้งจ้า ใส่บักแข้ง ปกติข้อยใส่บักเขือเด้ มันบ่มีบักเขือ ข้อยเห็นบักแข้งพอดี ข้อยก็เลย ข้อยไปซื้อกากหมูมา ข้อยไปซื้อแคบหมูมา เบิ่งข้อยเอามือตรงห้องเอาอันกากยานางออก เอ้ย น้ำมันหลายโพด อีแม่ป้าลาวบ่มักซดน้ำหลายปานนั้นดอก อู้ ข้อยใส่น้ำหลายกะดอกกะเดีย น้ำยานาง พุ้นล่ะ เอาจนว่าหลายเหลือได้เนี่ย อ่ะ ส่ำนี่ละจ้า วันนี้ข้อยมีได้ ข้อยไปซื้อมา ข้อยไปซื้อมาสามถุงจ้า กากหมู ใส่ลงไป บ่หักบ่หานหรอกจ้า อันแบบน้อยๆ ก็มี ไปเฮ็ดคือเก่าแหละพี่น้อง ข้อยบ่ใส่หยังเด้ ข้อยสิใส่ลูกโดดเอา ตะไคร้อิหยังข้อยก็บ่ใส่เด้ แกงผักขี้เหล็ก มันบ่ได้คาวเนาะ ข้อยสิใส่ต้นหอมเอา ข้อยบ่ใส่ผักขาเด้ นี่ใส่กากหมูจ้า ใส่บักแข้งลงไปแล้วพี่น้อง ใส่บักแข้งลงไป ใส่กากหมูลงไป อันนี้ข้อยสิใส่ปลาร้าพันปีแม่ป้า เพราะว่าลาวบ่กินปลาแดกกระปุก โอ้ ลาวบ่กินปลาแดกอัน ปลาแดกสำเร็จ หอม ปลาแดกขวด ลาวบ่กินปลาแดกขวด นี่จ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป ข้อยลงงานพี่น้อง นี่แหละ ใส่ปลาร้าพันปีแล้วนี่แหละจ้า ปลูกปลาร้าพันปี เพิ่นเฮ็ดตะออดอยู่ ใส่ซ้ำนี่ก่อน แกงผักขี้เหล็กแกงหยังบ่พอปลาแดกก็บ่แซ่บ สูตรแซ่บอยู่พี่ เพีย ผงนัว ใส่ลงไป พอแล้ว <laughs> แต่จ้า ครีเอเตอร์เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ด บ่เก่งก็เฮ็ด แต่ว่าก็เฮ็ดพอได้กินพี่น้อง ใส่ลูกโดด เบิ่งลูกโดดนะ บักพริกข้อยเก็บมาตั้งเนี่ย มื้อนี้ข้อยก็สิใส่ซอยต้นหอมใส่จ้า ปรุงเครื่องหมดซุอย่างซุแนว ใส่เครื่องหมดซุอย่างซุแนว แล้วก็ไปค้างพี่น้อง นี่ข้อยสิเอาต้นหอมใส่ ข้อยบ่ใส่ผักขา ข้อยบ่ใส่อันผักอีตู่เด้ นี่สิใส่ซ้ำนี่แหละ ปกติสิใส่หัวหอมแดงเด้พี่น้อง ทุบบุบๆ แซ่บคักเด้ แกงผักขี้เหล็กใส่หอมแดง คนจ้ะ คนแล้วก็ไปค้าง นี่จ้า เอาไปค้าง ค้างไฟแล้วพี่น้อง แกงผักขี้เหล็ก เดือดปุดๆ เลย เบิ่งฝนตกแดดออก น้ำหลายโพดแล้ว เดือดปุดๆ แล้วจ้า แกงผักขี้เหล็ก ฝีมือยายจอก หอมห่วยๆ เอาเครื่องทุกอย่างปรุงลงไปด้วยจ้า แล้วก็มาค้างให้มันเดือด ก็มาชิมเบิ่งรส น้ำบ่น้อยเด้อ น้ำหลายเด้อ เบิ่งกัน ขออนุญาตชิม แซ่บ ชิมเบิ่งแล้วจ้า แซ่บ เสียงเดือด คนทานคนทานนะพี่น้องเด้อ แกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กฝีมือยายจอก แกงผักขี้เหล็กใส่แคบหมูจ้ะพี่น้อง เบิ่ง ใส่หอม เขาบ่ใส่ผักขาเด้อ เขาบ่มัก ใส่ต้นหอมค่ะ ใส่พริกลูกโดด ใส่พริกลูกโดด ใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ใส่บักแข้งจ้ะเนี่ย บักแข้งเป็นไม้ขอรอไปเลยอะ มาจ้า แซ่บๆ นำกัน